สวัสดีด้วยครับกลับมาจากเล่นสองพันเจ็ดอีกแล้ววันนี้ก็เลยมาเล่นในโหมดปกติกันอีกครั้งนึงนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอเข้าห้องพร้อมรอเล่นเลยแล้วกันนะไป เราเจอห้องกันละหาเร็วมากเลย ครั้งนี้ผมก็จะเล่นตัวละคร Heavy แล้วกันมา วันนี้ผมจะโชว์ Heavy สักหน่อยแล้วกันนะเป็นทีมที่ easy อืม นี่แล้วกันเฮ้ย นี่แหละ ปืนนี่มีข้อดียังไงเหรอมันมันจะเป็นไฟเว้ยมันสำหรับไว้สกัด spy โดยเฉพาะเลย มึงหันหลังเล่นอย่างนั้นกูเพิ่งรู้นะ <laughs> เล่น Heavy มันก็จะมีข้อดีอย่างเงี้ยแหละช้าหน่อยมันจะวิ่งช้าหน่อยก็จริง เฮ้ย มึงจะกันอะไรกับกูนักหนาเฮ้ยไอ้เหี้ยดิ มันอยู่ไหมวะ ไอ้เหี้ยแม่งเป็น medic อะ ไหนวะไหนวะไหนวะ ให้ตายเลยอ้าวทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยคุยอะไรกัน อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดแล้วชีวิตนี้ ถอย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 กระสุนไม่มี กระสุนไม่มี มึงจะฮิวอะไรกันกูนักหนา มันก็ฮิวกับผมเกินไป กระสุนอยู่ไหนวะเร็ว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 โอ้โห medic เพียบเลย อ่า spy ตัวปลอมนะฮะ เออพระเจ้าผมต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธนี้ดีกว่าวะอาวุธนี้ดีกว่าเยอะคือแบบกระสุนมันใช้ได้เรื่อยๆอันนี้มันช้า ถือว่าเสียดายกระสุนมากเลยนะ แต่ก็ยังมี engineer คอยทำให้ดีๆ teleport ที่เรียกได้ท่า โอเคไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีใครอยู่ด้วย เร็ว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 รีบไปคุ้มกันปั๊บรีบไปคุ้มกันปั๊บ เฮ้ยอะไรเฮ้ย มาแล้วมีอะไรเหรอมีอะไรหรือเปล่า อี spy มาแล้ว โอ้ยมันแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยไม่ใช่เล่นนะเออ แบบว่าอะไรวะเฮ้ย เป็นมีดที่รุนแรงมากนะฮะ ดูได้ได้ไหร่หกเองอะ <laughs> ยังมันยังไม่แม่นพอเว้ยต้องแบบไอ้นั่นด้วย ต้องรอผมนั่นไง อ้าวเควี่มันไปเอาไปเอารถไปอ่าสวยดิ ทีก็สวยดีครับ นี่นี่มันมาทางนี้ ผมจำได้ผมได้ยินอยู่ว่าทีวีมันมาทางด้านนี้ ชอบ อ้าวมาเสือกอะไรด้วยเนี่ยโซเจอร์กูกำลังเล่นกันอยู่ เออ ไม่ไหวว่ะเฮฟวี่ไม่รอดไม่รอด เจเนียแม่งมาเลยมา
Building the sentry. Backing up. That was good.
เนี่ยผมเกลียด spy นี่มากเลย enemy เนี่ย ไม่ต้องมาแบบเปลี่ยนตัวละครเลยนะโคตร easy เลย ปิ้งแล้ว จบแล้ว
Teleporter going up. Sentry going up. I'm moving this. That there wasn't getting any lighter. Moving out.
ต้องรีบไปคุ้มกันได้แล้วนะ เออต้องรีบไปจัดการไอ้พวกนี้ได้แล้วไอ้พวก sniper มันแม่นเนี่ย แม่งเสือกมากเลย โอเคดีมาก
I'm moving this.
That there wasn't getting any lighter.
มีคนเล่นจนเนี่ยร้อยลงขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วไปเล่นหมวดตัวอื่นกันแล้วอะ แต่ผมสร้างต่อมันก็ไม่น่าใช่เรื่องจุดๆเนี้ยก็ต้องแบบบุกปะวะ เฮฟวี่มาลูกพ่อมา ลูกตัวกาวลูกไปตรงนี้ <laughs> ทีนี้ผมต้องเล่นเฮฟวี่แล้วล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเด็กไม่รู้หาทำไมถึงผมเงียบๆเพราะว่าแบบ เข้มไงเข้มไง เข้มไงแค่อะไรวะเข้มเข้มอ่ะเข้มเข้มอ่ะคือลื่นอ่ะแบบเบิ่มๆเลยนะ เฮฟวี่ไม่เปิดไอ้นี่หมอไม่เปิด ulti แล้วนะ เรียกว่าชาร์จ Boomer Boomer ชาร์จมันถึงแบบว่ามันเป็นอมตะชั่วคราว หมอตัวเองรอดจริงๆแล้วก็ตาย เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย มันเดินทางนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยนะ จะได้จากทางโน้น ตายตายตายแพ้แน่แพ้แน่แพ้แน่เลยแพ้แน่เลยเออ ก็ยังดีที่โดนยิงอ่ะโดนยิงด้วยหัวดีที่ไม่แตกตายแบบปุ้งเลย การตายแบบโดนยิงแค่หัวดีกว่าการตายแบบระเบิดตู้มตามเลย ใช่ปะเนี่ยดีกว่าแบบนี้อีก ทำแบบไอ้นู่นจะดีกว่า อย่าคิดว่าแรงอยู่คนเดียวนะหนุ่มน้อยฉันก็แรงเป็นเหมือนกันนี่ ฮุบ ฮึบ คือถ้ามีหมอฮิวเรื่อยๆแล้วอันติเรื่อยๆอ่ะ โคตรดี สปายไม่น่ารอดสำหรับผมมันนะตอนเนี้ยอยากได้ปืนนี้มากเลยทุกคนผมมีปืนอยู่แค่ในสี่กระบอกอยากได้ปืนอื่นอีกอะ แต่มันไม่มีไง กำลังหาดูอยู่หาวิธีอยู่นะฮะ แบบหาวิธีเล่นแล้วให้มันออกของได้ของดีๆอะเข้าใจป่ะอันเนี้ยไอ้ที่เรือเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่ได้เติมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มันมีการเติมก็จริงแต่ว่าผมไม่เติมแน่ๆพวกปืนเนี่ยเพราะผมเล่นมาเรื่อยๆก็ได้อาวุธมาเรื่อยๆ ไอ้พวกของตกแต่งเช่นแบทแมนหรือไอ้เจียเอนจิเนียร์ไทยเนี่ยมันต้องเติมนะเว้ย ใช่มันต้องเติม ตรงไหนต้องเติมบ้างเนี่ยมันจะมีบ่งบอกอยู่เนี่ยเห็นปะไอ้เนี่ยไพโลมันเติมเนี่ยเติมหมดเลยเชื่อแน่ๆอาวุธอาจจะไม่เติมก็ได้ แต่พวกแบบไฟกระพริบกระพริบเนี่ยเติมอันนี้ต้องเติมเว้ยมันถึงจะได้ ไอ้หมวกผมเนี่ยใครๆก็ได้กันหมดอยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยใครๆก็ได้ ปืนเนี่ยใครๆก็ได้ถ้าเล่นบ่อยๆเลยก็ได้ไอ้ของหมวกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่สักแต่ว่าจะได้มาง่ายๆนะเว้ยมันต้องแบบว่าพยายามเล่นให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย กระสุนไปเอาเรื่องกระสุนกัน นี่ผมกดสองอันคู่เลยเนี่ยก็คือ คูณสองเป็นคู่ เรียกว่ากระสุนนะผม เทคนิคการเล่นอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า อย่างเงี้ยแหละครับผม ยาตักตักยาตักตักยาตัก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 ยาตัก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  กำลังเก็บกระสุนก่อนแล้วก็ มา เป็นไงล่ะน้องๆได้ตั้งสามสิบแปดเลยอะ เฮฟวี่มันต้องกดกดกดไปเรื่อยๆเว้ย เห็นปะเนี่ยพอมันจะได้มันมันก็ไม่ใช่เรื่อยๆนะเนี่ยต้องมาขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยได้นมละ เป็นไงเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยคือต้องเล่นเล่นเล่นเรื่อยๆจนกว่าจะได้เว้ย นานนะกว่าจะได้มาแต่ละอันเนี่ย เนี่ยแหละผมก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่ามันจะได้ของพวกนี้แหละไม่แปลกนะที่ ต้องใช้ความเสี่ยงดวงแล้วก็โชคไปด้วย เนี่ยกว่าจะได้มาทีละอันนะโอ้ยยากมาก นี่คือผลเสียนะครับที่ทำไมผมได้ของมาดีๆก็ตรงนี้แหละ <laughs> ผมเริ่มง่วงแล้วอ่ะเริ่มแบบง่วงมากๆเลย ก็ พอผมจะจบเกมได้ก็นานอยู่แหละพอสมควรครับผมหลังจากถ่ายครับที่ผมเงียบๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเยอะนะ ง่วง ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยสนุกอะใช่ไหมล่ะผมว่าแล้ว แต่คือผมก็เริ่มแบบว่าโอ้พระเจ้า พยายามเล่นให้มันสนุกที่สุดแล้วผม ไม่มีตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ยิงเข้าไปในวงเลยเว้ย เนี่ยต้องถ่วงเวลาไว้ยี่สิบแปดวิอ่ะชนะแน่ๆครับชัวร์ป้าทำไมไม่มีใครมาเขียนนั่นนะไปจนถึงสุดท้ายเราอะ โอกาสชนะคือเรามาเลยเว้ย เป็นสเกลดีกว่า จบแล้วไงมันก็ไม่ดันแล้วล่ะเชื่อผมปล่อยมันไปมันก็ไม่ดันอยู่แล้วนั่นไง โอ้โห เห็นปะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะอ่านต่อนะครับผมก็บ๊ายบายครับเจอกันครับ บาย